สวัสดีตอนตี 5จ้ะทุกคน ดูสิหิมะตก ทะเลหิมะหน้าบ้าน สูงมากเลย มันสวยงามมากเลยนะทุกคนดูสิ รถกระล่อมกระแลม หิมะ เยอะแยะเลย ไปทำงานทุกคน หิมะก็ตกด้วยนะเนี่ย รีวิวชีวิตเมืองนอกทุกคน นี่แหละ ฝนจะตกแดดจะออกหิมะจะลงเยอะแยะเราก็ต้องไปทำหน้าที่ของเราเนาะ ตอนนี้ก็ตกกำลังตกด้วยนะทุกคน ตกแบบนี้มาตกปรอยๆมา 2-3 วันแล้วนะทุกคน เฮ้ยเราว่าเราออกแต่เช้าแล้วนะ มีคนที่เช้ากว่าเราอีกทุกคน ตอนนี้ก็กำลังตกเลยนะ ดูสิทุกคน เมืองหิมะ เยอะมากเลยนะเนี่ยหลายเซน กำลังเดินไปขึ้นรถรางทุกคน ก็เอาบรรยากาศ นี่ก็มีคน <laughs> ไปแต่เช้าเหมือนเรา ชีวิตเนาะทุกคนมันก็ต้องดำเนินต่อไป ถึงพายุหิมะจะลงเราก็ต้องออกไปทำงานเนาะ มันสวยนะทุกคนเราต้องมองในแง่ดีเนาะ เขาบอกว่าเมื่อไหร่ที่เราเปลี่ยนความคิดเราให้มันเป็นโพสิทีฟเนาะ มันก็จะเหมือนเปลี่ยนให้เป็นขั้วบวกนะทุกคน อันนี้เรื่องจริงเลยนะ โอ้โหมันสวยอะทุกคน มันจะเหน็บหนาวจะเย็น แต่ถ้าเราใส่เสื้อผ้าอุ่นๆ ใส่ถุงมือ ใส่หมวก ใส่รองเท้าอุ่นๆ อากาศมันก็ไม่หนาวนะทุกคน มันก็แค่เย็นนิดหน่อย เราต้องเปลี่ยนความคิดว่ามันสวยงาม มันสวยงามมากเลยนะทุกคนดูสิ แล้วก็รถเกรดหิมะก็ไม่มี แล้วคนที่ออกไปทำงานเข้า8 โมง วันนี้น่าจะมีเหตุการณ์ <laughs> รถติดหิมะเกิดขึ้นนะทุกคน <laughs> โอเครีบเดินละ นี่ทุกคนจะให้ดูว่ามันหนาแค่ไหน ดูรอยเดิน คนที่เขาเดินก่อนเราเนาะ หนาอยู่นะทุกคน ใกล้จะถึง สถานีรถรางละ ตกมามืดฟ้ามัวดินเลยทุกคน โอ้ยมันสวยนะทุกคนดูสิ เดินไปด้วยก็ถ่ายไปด้วยนะ ถ้าหยุดมันก็จะเห็นชัด เวลาเดิน อันนี้ก็ ไฟแดงของอันนี้นะ แต่ว่าเดินได้เพราะว่ามันไม่มีรถเลย มันยังเช้าอยู่อะทุกคน พาทุกคนมาชมเนาะ บรรยากาศ ที่เมืองนอกเมืองสวีเดนทุกคน ก็คือแบบนี้แหละจ้ะ ถ้าหิมะตกก็เป็นแบบนี้ สถานการณ์ นี่มาถึงสถานีรถรางแล้ว ตรงที่ไคซ่าเคยลงคลิปไปก่อนหน้านี้นะ ที่เข้าไปซื้อของเตรียม ฉลองปีใหม่ก็สถานีเดียวกันนี่แหละจ้ะ เขาโดนแสงนี่ทุกคน ถ่ายให้ดูใกล้ๆเลย ถ้าเขาโดนแสงเขาก็จะระยิบระยับเหมือนเพชรเลยนะเนี่ย อีก4 นาทีรถมาจ้า ก็ ที่ว่าหิมะเวลาโดนแสงเนาะ อุ๊ย รถฝั่งนู้นมาแล้ว <laughs> อันนี้ไปอีกฝั่งหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวเล่าต่อว่าหิมะที่ว่า เวลาโดนแสงเขาก็จะระยิบระยับเหมือนเพชรเนาะทุกคน ก็ เคยได้ยิน ว่า เพชรน่ะก็คือ ก๊าซคาร์บอนเนาะที่ เกาะตัวกันมานาน หลายๆอาจจะ100 ปีนะคิดว่ามันสะสมอยู่ใน มันเป็นก๊าซที่สะสมเนาะ โมเลกุลอะไรที่เขาเรียกกันเนาะ มันก็เกาะตัวกลายเป็นเพชรที่ฝังอยู่ในดิน และหิมะก็คือมาจาก อากาศเบื้องบนไงทุกคนมันเป็น อะไรคาร์บอนเนาะคาร์บอนไดออกไซด์เนาะ มันก็ตกลงมาทำไมถึงว่าทำไมหิมะกินไม่ได้เพราะว่ามันเป็นก๊าซคาร์บอนเนาะทุกคน มันก็เลยเป็นระยิบระยับเหมือนเพชรนะทุกคน ก็เล่าก็เก็บความรู้ที่เคยได้ยินมาเนาะ จริงเท็จแค่ไหนใครรู้ก็คอมเมนต์มาได้นะทุกคน คลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยอยากให้ ทุกคนได้ สัมผัสได้เห็น ชีวิตเมืองนอกนะทุกคนก็ เป็นแบบนี้แหละจ้ะ พายุหิมะจะลงแค่ไหนเราก็ต้องไปทำหน้าที่ของเราเนาะ ตราบใดที่เรายังหิว ยังมีความอยากรู้สึกอยาก เราก็ต้องไปสนองความอยากของเราคือการ ทำงานหาเงินมา เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงครอบครัวและคนทางบ้านเนาะทุกคนเนาะ ตกลงมาถ้าตกทั้งวันนี่ก็จะมีการจลาจลเกิดขึ้นถ้ารถเกรดหิมะก็ยังไม่เห็นสักคันเลยนะทุกคนเนี่ยดูสิ สงสัย ทางอำเภอลืมสั่งหรือเปล่าเนี่ย รถมาแล้วจ้าทุกคน รถมาแล้ว นี่ ไปเข้าประตูโน้นดีกว่า นี่เราก็ต้องกดเองนะทุกคนนี่ ถ้าไม่กดก็ไม่เปิด โอ้โห อุ๊ย เข้ามาแล้ว อุ่นหน่อย ถ้าอยู่ในรถหรือว่าในบ้านเขาก็จะมีแอร์อุ่นนะทุกคน อยู่ข้างนอกไม่มี ไปจ้ะ
Nästa Sundbyberg centrum. Anslutning till.
ลงสถานีนี้ทุกคน นี่ อู้ แล้วก็ ลงต่อรถบัสไปโรงพยาบาลเนาะทุกคน อุ้ย506อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย รถบัสมา โอ้ย โอ้ย เกือบไม่ทันรถเที่ยวเมื่อกี้ เราถ่ายวิดีโอด้วย <laughs> นี่ถึงที่ทำงานแล้ว
ตักแค่ตรงนี้นะแต่ข้างในไม่ตัก
อ๋อ
โอ้ยไอ้เมย์เอ้ย คุกเข่าเลย
อ้าว เดินดีๆนะพี่ ทักษุมิแก <laughs> โอ้โห
ขึ้นเขาขึ้นเขา
ขึ้นเขา อุ้ยดูสิสวยงาม
มาอยู่ในเมือง
แล้วก็นี่คือ มาเจอพี่เขาทำงานอยู่ร้านอาหาร ขึ้นรถมาเที่ยวเดียวกันทุกคน วันนี้ต้องใส่แบบนี้นะ เพราะว่าหิมะมันลงเนาะนี่ต้องใส่แบบนี้
ใช่ ดีนะพี่เอารองเท้าคู่นี้
ที่มีกั้น
ถ้าใส่คู่ดำมาเสร็จเลย หิมะต้องเต็มเท้าแน่
หิมะลงโปรยๆเห็นไหมทุกคน ขาว นู่น
ตรงนี้หิมะสวยนี่กระต่ายเธอมาแล้วสองตัว
ไหนไหนพี่
นู่นมันจอดรอเธออยู่นู่นข้างหน้า
โอ้นั่นไง โอเคมีกระต่าย
หมอบังเธอ
เนาะคุณหมอบัง
วิ่งไปแล้ว
กระต่ายวิ่งไปแล้วพี่ไม่เห็นเขาเลยเขาวิ่งไปซ่อน มารีวิวชีวิตการเดินทางไปทำงาน ในเช้าวันหิมะ ตก ไหนพี่
นั่งสามตัวเลย
อ่ะอุ๊ย
เร็ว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 สามตัว
ต้องซูมกระต่ายทุกคนน่ะ
สามตัว
สามตัวเลยจ้า อุ๊ยน่ารัก นี่ดูไปแล้วนุ่น สามตัวทุกคน อ่ะไปแล้วไปแล้ว <laughs> เอ้า <laughs> เจอกระต่ายออกมาวิ่งเล่นทุกคน พี่เข้าไปละ <laughs> พี่เขาเดินไปก่อนแล้วนะ <laughs> มันเยอะมากเลยหิมะเยอะ ถึงที่ทำงานแล้วทุกคน